เพื่อนสาวครับ วันนี้ Kru9นะครับ มีวิธีสะกดจิตหลัวมาฝากครับ สิ่งที่มีอิทธิพลต่อคนมากที่สุดนะครับ ก็คือภาพนั่นเองนะครับ ดูตัวอย่างของโมนาลิซานะครับ ก็อยู่มาหลายร้อยปีแล้วครับ ก็ยังมีมนต์ขลังอยู่นะครับ และ เราจะใช้ภาพนะครับ ในการสะกดจิตหลัวกันนะครับ อันนี้ถือว่าเรามาเรียน Photoshop แบบง่ายกันเลยนะครับ คือจะมีเส้นโยงอะไรให้คุณแบบเป็นวิธีการเรียนที่ง่ายที่สุดในโลกแล้วนะครับ นอกจากจะสะกดจิตหลัวป้องกันมีกิ๊กได้แล้วนะครับ มันจะช่วยฟื้นคืนความรู้สึกนะครับ เหมือนเพิ่งแต่งงานนะครับ ถ้าหลัวคุณนะครับมีความรู้สึกนะครับ เหมือนเพิ่งแต่งงานใหม่ๆ เหมือนเพิ่งดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์อะไรนะครับ รับรองนะครับ หลัวขยันแน่นอนนะครับ อันนี้ก็คือเราจะใช้ภาพกันนะครับ ในการสะกดจิตกันนะครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับ ก็ให้เราเลือกภาพมาก่อนเลยนะครับ อย่างเช่น ให้เลือกภาพที่คุณกับหลัวนะครับ เอาภาพที่มันโอเคนะครับ ภาพตอนที่อย่างเช่นแต่งงานหรือว่าภาพตอนไปเที่ยวที่แบบกำลังมีความสุขกำลังฟินกันอะไรกันอย่างเงี้ย อย่างในภาพเนี่ยนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นตัวอย่างนะครับ ก็คือเหมือนแบบว่าเนี่ย คุณกับหลัวกำลังมีความสุขฟินกันอาจจะไม่ใช่ภาพแต่งงานก็ได้นะครับ อันนี้เลือกได้เลยนะครับ พอเราเลือกภาพ ที่เราและหลัวนะครับ ดูดีแล้วนะครับ เราก็เปิด Photoshop ขึ้นมาเลยนะครับ Photoshop นะครับ ก็ให้เราไปติ๊กที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ Open นะครับ ก็คือคำว่า Open ก็คือไปเปิดภาพที่เราเลือกเมื่อกี้ครับ มันอยู่ตรงไหนเราก็ไปเลือกเอาจากตรงนั้นได้เลยนะครับ ก็คลิกภาพออกมาเลยนะครับ คลิกเปิดภาพมาใน Photoshop เราเลยนะครับ พอเปิด Photoshop มาแล้วนะครับ เครื่องมือแรกเลยนะครับ ที่จะใช้ ในการลบ background นะครับ จริงๆมันก็มีหลายเครื่องมือหลายเทคนิคนะครับ แต่ที่ใช้แล้วแบบว่าเนียนที่สุดนะครับ ที่ดีที่สุดก็คือ Paint นะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ไปติ๊กเอาได้เลยนะครับ นี่ก็คือเครื่องมือ Paint นะครับ เครื่องมือ Paint ก็ใช้ง่ายๆครับ คือมาติ๊กรอบเนี่ยครับ รอบหลัวรอบเรานะครับ ติ๊กให้รอบเลย อันนี้ต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะครับ ใช้ความอดทนนิดนึง พอติ๊กจนรอบจนเสร็จแล้วนะครับเนี่ยติ๊กจนรอบจนเสร็จอะไรแล้วนะครับ จากนั้นเราก็เลือก select นะครับ แล้วก็กด delete background ทิ้งไปนะครับ พอเราได้ภาพที่ไม่มี background แล้วนะครับ เรากับผัวไม่มี background แล้วกับหลัวนะครับ ไม่มี background แล้วนะครับ เราก็ไปเลือกภาพ background นะครับ ภาพ background เนี่ยครับ เราจะซื้อเอาก็ได้ หรือเราจะไปหาจาก Google นะครับ ที่เป็นภาพฟรีก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แต่สำหรับผมนะครับ ผมเลือกภาพ ที่ผมไปซื้อเอามานะครับ ไปซื้อมานะครับ เพราะว่าภาพที่เราไปซื้อมาเนี่ยครับ มันเขาเรียกอะไรครับ มันจะมีความละเอียดสูงนะครับ มันเป็นภาพ Full HD แล้วก็ มันจะถ่ายโดยช่างภาพที่แข่งขันกันนะครับแบบว่าเป็นเชิงพาณิชย์น่ะเขาก็จะแบบแข่งขันกันดีครับหมายถึงว่าภาพก็จะมีความละเอียดสูงนะครับใช้กล้องระดับเทพเลยนะครับช่างภาพก็ระดับมืออาชีพอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเราไปซื้อเอาเราก็จะได้ภาพที่แบบเราเลือกได้เลยนะครับว่าจะเอาแบบไหนจะเอาแบบยังไงนะครับมันก็มีหลายราคานะครับตั้งแต่10 ดอลลาร์ถึง100 ดอลลาร์ก็มีนะครับอันนี้แล้วแต่เลยนะครับหรือว่าเพื่อนๆจะไปเลือกเอาจาก Google ก็ได้นะครับเพราะว่าเราไปทำแล้วเรามาติดที่บ้านเราเราไม่ได้เอาไปโพสต์อะไรเงี้ยครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่สำหรับผมนะครับผมเลือกนะครับเนี่ยก็เข้ามาดูนะครับเนี่ยครับจะมี หลายภาพมากเลยผมเลือกภาพนี้นะครับสวยนะครับภาพจะสวยมากเลยภาพนี้ครับมันเหมือนแบบ อารมณ์เนี้ยครับ คุณจะจ้างช่างภาพไปถ่ายเหรอ มันก็ไม่ได้นะอารมณ์เนี้ยคุณจะไปถ่ายเองก็ไม่ได้นะจะต้องไปเฝ้ารอเวลาโอ้โหนายจะกำหนดค่า ISO มุมกล้องอารมณ์ภาพไปโอ้โหวุ่นวายปวดหัวครับซื้อเอาดีกว่านะครับนะอย่างเงี้ยครับโอ้โหเป็นไงครับ เหมือนยืนอยู่กลางทวยเทพโอ้โหแสงเงา ไปถ่ายเองไม่มีทางได้นะครับภาพแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นซื้อเอาดีกว่าครับพอเราได้ภาพ background มาแล้วนะครับ เราก็ ลากหลัวนะครับ มา ลากหลัวนะครับ มาใส่ background นะครับนี่คือนะครับลากลงมาเลยนะครับพอลากเสร็จมาแล้วนะครับ เครื่องมือต่อไปนะครับนอกจาก เครื่องมือ paint นะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในการตกแต่งภาพนะครับก็คือ feather คือ feather เนี่ยมันเหมือนแบบว่าใส่ให้ขอบภาพเนี่ยครับ ขอบภาพเราเนี่ยครับ มันดูแบบ จางอะครับมันเหมือนเราไปยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆนะครับถ้าเกิดเราไม่ใส่ feather เนี่ยครับมันจะเหมือนแบบว่าภาพตัดแปะนะครับมันเหมือนแบบว่า ตัดไปแปะแล้วมันก็ไม่เข้ากับภาพนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องใส่ feather นะครับเพราะฉะนั้น feather ค่าอยู่ ที่เท่าไหร่เนี่ยครับ ให้เราดูว่าเราใส่แล้วมันเป็นยังไงมันแบบขอบผมขอบตัวเราเนี่ยมันจางโอเคหรือยังอันนี้บอกไม่ได้นะครับอย่างของผมใส่18แล้วกันนะครับ feather นะครับสำคัญมากนะครับอันนี้ก็ เครื่องมือแรกคือ paint เครื่องมือที่2คือ feather นะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับคือต้องอาบแสงให้ด้วย คำว่าอาบแสงหมายความว่าไงครับหมายความว่าเนี่ยแสงมันมาตกกระทบที่ตัวของเรานะครับเนี่ยครับเหมือนอาบแสงครับ แสงตกกระทบมามันเหมือนอะไรเหมือนเราไปยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆนะครับถ้าเราไม่อาบแสงเงี้ยมันก็เหมือนแบบมันไม่เข้าพวกอ่ะมันเหมือนเราไปยืนอยู่แบบเหมือนภาพตัดแปะอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะไม่เนียนมันจะไม่เหมือนนะครับเวลาดูแล้วก็จะ ติดขัดนะครับมันไม่ smooth นะครับสะกดจิตหลัวไม่ได้นะครับอันนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราจะต้องอาบแสงให้เรานิดนึงนะครับเหมือนแบบแสงจากแสงไฟตกกระทบที่เราเหมือนเราไปยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆนะครับเครื่องมือที่3ก็คือ Bevel นะครับ bevel นะครับ เครื่องมืออาบแสงนะครับ 1 Paint 2 Feather 3 Bevel นะครับ เพื่อมาอาบแสงแล้วก็ลดขอบภาพนะครับ ให้เหมือนว่าเราไปยืนอยู่ตรงนั้นจริง ๆ นะครับ โอ้โห อันนี้นะครับ ถ้าใครทำอย่างนี้ได้นะครับ โอ้โห อันนี้นะครับ ความรู้แบบนี้นะครับ สามารถเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ ในการทำปกคลิปวิดีโอก็ได้นะครับ อะไรก็ได้นะครับ คือตัด background ออกไปแล้วเอา background อื่นมาใส่ เอา background ที่เราอยากจะเอามาใส่อะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับ เอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับ พอเรา ทำเสร็จแล้วดูสิครับโอ้โหเนี่ยครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรานะครับ ไปอัดนะครับ save ออกมาแล้วก็ไปอัด save ออกมาเป็น JPEG นะครับ แล้วก็ไปอัดตามร้านถ่ายภาพนะครับ ร้านอัดรูปนะครับ แล้วก็เอาไปติดไว้นะอย่างเช่นเนี้ยนะครับ ห้องรับแขก ห้องนอนนะครับ ในสถานที่ที่แบบ หลัวเห็นได้ง่าย เราเห็นได้ง่ายนะครับ เพื่อนสาวนะครับ คือ ภาพพวกนี้มันสวยมากนะครับ สวยมากนะครับ คุณอดไม่ได้หรอกที่จะมองนะครับ หันไปมองทีก็โดนสะกดจิตทีหนึ่งหันไปมองทีก็โดนสะกดจิตทีหนึ่ง คุณลองคิดดูครับ มันจะไม่มีกิ๊กได้ไงฮะ มันจะไม่ฟื้นคืนความรู้สึกว่าเหมือนฉันเพิ่งแต่งงานได้ไงครับ ดูครับ มันสวยครับ คุณไปติดไว้ในห้องนอนนะครับ หันไปหันมาแวบๆเห็นอีกแล้วสะกดจิตไปทีหนึ่งอยู่ในห้องรับแขก เดินไปเดินมา หันไปแวบๆสะกดจิตทีหนึ่งมันเหมือนแบบว่า เขาก็เห็นตัวเองแบบดูดีเห็น เราดูดีอะไรเงี้ยเพื่อนสาวดูดีอย่างเงี้ย มันก็เหมือนกันโดนสะกดจิตนะครับ ถามว่าโอ้โหอาจารย์ โห Kru9 อย่างนี้ก็หลอกตัวเองดิ ทุกวันนี้ไม่หลอกครับ คุณถ่ายรูปในมือถือ คุณคิดว่ามันไม่มีฟิลเตอร์ ไม่มีแอปอ่ะ มันใช่ตัวจริงคุณหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่ คุณถ่ายมาเผลอๆคนไปแต่งในแอปต่ออีก ไป ใช้ฟิลเตอร์ต่อหน้าคุณก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นโอ้อันนี้หลอกตัวเองเปล่า ถ้าหลอกแล้ว มันรู้สึกดี มันมีความสุขหลอกไปเถอะครับ เพราะมือถืออะไรเงี้ยที่คุณถ่าย มันก็หลอกทั้งนั้นน่ะ มันไม่ใช่หน้าแท้จริงคุณหรอก มันเป็นฟิลเตอร์ มันเป็นแอปนะครับทำให้หน้าคุณใสคุณ เด้งครับ เหมือนกันนะ อันนี้ก็เหมือนกัน แต่อันนี้เราทำแล้วเรามีความสุขทำไปครับ อันนี้นะครับ เทคนิคนี้นะครับ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ รับรองนะครับ เนี่ยครับ รับรองนะครับ หลัวเนี่ยครับ จะไม่มีกิ๊ก จะทะเลาะกันแป๊บๆเดี๋ยวก็มางอแล้ว เพราะว่ามันเหมือนรู้สึกเพิ่งรักกันใหม่ๆครับ เพิ่งแต่งงานใหม่ๆ เพิ่งดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ใหม่ๆนะครับ คือการที่ทะเลาะกันเพราะอะไรลืมไปครับ ลืมไปว่า แต่ถ้าเกิดมันโอ้ยเราเพิ่งเหมือนเราเพิ่งแต่งงานกันอะไรเงี้ยครับ จะไม่ทะเลาะกันหรอก มันจะไม่มีกิ๊กหรอก แต่ไอ้ที่ลืมเลือนกันไปอะไรเงี้ย นั่นแหละ ต้องระวังตัวนี้ไว้ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ เพื่อนสาวนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ แชร์ให้เพื่อนๆคุณด้วยนะครับ ผม Kru9ครับ